พลพรรคนักปรุง
ผมจะทำขนมปังหน้าปลาหมึกนะฮะเรามีหน้ากุ้งไปแล้วเรามีหน้าหมูไปแล้วซึ่งหน้าปลาหมึกเนี่ยนะครับหลังจากที่พลลองพัฒนาสูตรดูแล้วนะครับผมมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราใส่เจ้าผักชีลาวเข้าไปเนี่ยครับมันทำให้ส่วนประกอบของหน้าปลาหมึกของเราเนี่ยครับมีรสชาติที่ค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมาวิธีการทำไม่ยากเลยครับ ก่อนอื่นนะครับพลจะเสิร์ฟขนมปังหน้าปลาหมึกตัวนี้กับอาจาดนะครับซึ่งสำหรับตัวอาจาดเองก็จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบของน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูข้าวนะครับเกลือนะครับ น้ำสะอาดแล้วเราก็นำไปตั้งไฟครับเอาละในส่วนต่อมานะครับก็จะได้แก่ส่วนของปลาหมึกนะครับปลาหมึกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะหั่นเนื้อออกมาเป็นเต๋าๆนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไปบดนะครับ เราหั่นเปิดออกมาก่อนนะครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะฮะซอยก็ได้นะครับ หลังจากตัวน้ำอาจาดของเราเนี่ยนะครับน้ำตาลทรายเกลือละลายดีแล้วปิดไฟเลยครับยกออกจากความร้อนแล้วก็พักให้เย็นลงนะครับส่วนที่2นะครับเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่ไม่ต้องเล็กมากนะครับ ใส่ลงในเครื่องบดสับครับ ตามด้วยส่วนประกอบของมันหมูแข็งรากผักชีกระเทียม พริกไทยบดส่วนประกอบทั้งหมดให้เข้ากันดีครับ ใส่ส่วนประกอบที่เราปั่นลงในชามผสมครับตามด้วยปลาหมึกนะครับ ส่วนแรกที่เราหั่นเป็นชิ้นๆครับปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมใส่แป้งข้าวโพดตามลงไปครับเกลือเล็กน้อยครับ ผักชีลาวครับ แล้วก็ผสมส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากันครับ สไลด์ขนมปังบาเก็ตบางๆครับ ตักส่วนประกอบของหน้าปลาหมึกเกลี่ยลงบนขนมปังให้ทั่วดีครับ ทาเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาเตรียมการทอดนะครับในเรื่องของการทอดนะครับผลมั่นใจน้ำมันรำข้าวคิงครับเพราะว่าเขามีจุดเกิดควันที่สูงนะครับนั่นหมายความว่าทนความร้อนได้สูงนั่นเองนะครับนอกจากนั้นก็ยังดีต่อสุขภาพเพราะว่ามีไฟโตสเตอรอลครับซึ่งจะช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลตัวร้ายแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี LDLC ในร่างกายของเราครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับเราอุ่นน้ำมันของเรานะครับให้ได้อุณหภูมิประมาณ160 องศาเนื่องจากว่าพลจะไม่ใช้น้ำมันร้อนเกินไปเนื่องจากว่าตัวหน้าปลาหมึกของเราเนี่ยยังไม่สุกดีนะครับต้องใช้เวลาในการทอดนิดนึงในระหว่างนี้นะครับตัวน้ำอาจาดของเราก็ อุณหภูมิลดลงที่อุณหภูมิห้องนะครับเราก็จะมาซอยเครื่องต่างๆนะครับเตรียมไว้ก่อนเลยครับ พริกซอยนะครับนอกจากพริกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พลจะปอกขิงนิดนึงนะครับแล้วก็หั่นใส่น้ำอาจาดของเราเพื่อเพิ่มรสชาติให้โดดเด่นแถมเขายังเข้ากันได้ดีกับปลาหมึกด้วยนะครับกลับมาดูน้ำมันของเราก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิได้แล้วผมลดไฟลงนิดนึงนะครับเวลาที่เราจะทอดเนี่ยเราเอาหน้าปลาหมึกลงไปแบบนี้นะครับ พอฟองน้ำมันลดลงนะครับก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับนำขึ้นมาพักนะครับสำหรับขิงนะครับเราก็จะซอยนะครับซอยเป็นเส้นหรือจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆก็ได้นะครับอาจารย์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเช่นเดียวกับขนมปังหน้าปลาหมึกของเราตักขึ้นจากน้ำมันนะครับแล้วก็คว่ำเพื่อให้น้ำมันส่วนเกินเนี่ย ไหลลงด้านล่างนะครับขนมปังหน้าปลาหมึกก็พร้อมแล้วอาจารย์ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็ต้องบอกว่าเป็นของว่างนะครับเพื่อให้เป็นทางเลือกของขนมปังหน้ากุ้งขนมปังหน้าหมูเพราะว่านี่คือขนมปังหน้าปลาหมึกครับ